ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หรือเป็นบุคคลล้มละลาย ในระหว่างนี้สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในเรื่องของคนละครึ่งหรือคนละครึ่ง plus ได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่พบบ่อยมากในช่วงนี้แล้วก็ได้สัญญาว่าเดี๋ยวจะอัดคลิปตอบ วันนี้จึงจะมาทำตามสัญญานะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่ฝนวันนี้ก็ได้ดำเนินการโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังไว้ในมือถือเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะได้เรียนรู้วิธีการใช้จริง แล้วก็เพื่อที่จะ สามารถตอบคำถามในเรื่องของว่าคนที่อยู่ในกระบวนการล้มละลายสามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้หรือไม่ พร้อมทั้งไปหารือกับทางเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือเมื่อเราถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด แน่นอนว่าบัญชีธนาคารทุกธนาคารของเราเนี่ยก็จะถูกอายัดตามวันเวลา ซึ่งก็จะเป็นระยะเวลาที่ใกล้เคียงกัน โดยปกติเดี๋ยวนี้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 45 วันนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หลังจากนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะใช้บัญชีธนาคารทั้งในแง่ของการเบิกถอนโดยใช้สมุด หรือในเรื่องของการใช้บัตร ATM หรือผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ก็คือจะเห็นยอดเงินนะคะ แต่ไม่สามารถที่ทำธุรกรรมได้พอเราเข้าไปทำธุรกรรมแล้วก็จะบอกว่าให้ติดต่อธนาคาร คราวนี้พอเราเข้าสู่กระบวนการที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์แล้ว ถ้าเรามีรายได้คือมีรายได้เป็นเงินเดือน หรือรายได้ที่สามารถรับเป็นรายเดือน อาจจะไม่ใช่เงินเดือนนะคะ เช่นอาจจะเป็นสิทธิ์ในเรื่องของจากประกันสังคม หรือจากหน่วยงานรัฐอื่นๆ เช่น ในเรื่องของสวัสดิการของผู้สูงอายุ ก็ถือว่าเป็นบุคคลผู้ซึ่งมีรายรับที่เป็นรายเดือน ดังนั้นเราเองก็เมื่อไปให้การสอบสวนต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ก็สามารถที่จะขอรับค่าเลี้ยงชีพ แล้วก็ขอเปิดบัญชีธนาคารได้ คราวนี้ ในการเปิดบัญชีธนาคารนั้นเนี่ยก็คือทางเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะอนุญาตให้เพียงแค่ ใช้สมุดบัญชีธนาคารในการเบิกถอนเงิน เท่านั้นไม่อนุญาตให้ทำบัตร ATM ไม่อนุญาตให้เปิดแอปพลิเคชันเพื่อใช้งานนะคะ ดังนั้นประเด็นก็คือว่าถ้าเราจะใช้สิทธิ์ในเรื่องของสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย แล้วเราไม่มีแอปพลิเคชันในการโอนเงินของตัวเองเข้าไปยังแอปเป๋าตังเพื่อจะใช้ G-Wallet ในการที่ จะสแกนจ่ายหรือใช้สิทธิ์ในเรื่องของคนละครึ่งนั้นเนี่ย แล้วเราจะสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้หรือไม่ เมื่อกี้ก็ได้ทดลองแล้วนะคะ ก็คือก็ขอบคุณที่เป็นความรู้ใหม่จากหลายๆท่านนะคะ ก็คือว่าอ่ะครั้งแรกฝนมีความสงสัยว่า เอ๊ะ ต้องไปขออนุญาตจปท.ในการที่จะขอเปิดการใช้ในเรื่องของแอปพลิเคชันในการโอนเงินเข้า G Wallet หรือแอปเป๋าตังของเราหรือเปล่า ก็ปรากฏว่ามีความรู้ใหม่ว่าอ้าวจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชันที่เป็นชื่อของเราบัญชีของเราในการโอนเงินเข้า บัญชีเป๋าตังของเรานะคะ เราสามารถที่จะให้คนอื่นนั้นเนี่ยโอนเงินเข้าในบัญชี เป๋าตังใน G Wallet ของเราได้ และที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราถูกพิทักษ์ทรัพย์หรือเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยไม่มีกฎหมายในการห้ามที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังดังนั้นท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ส่วนในเรื่องของการเติมเงินเข้า G Wallet ของเป๋าตังเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะให้ทางร้านค้าอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเติมเงินเข้าในบัญชีเราได้ หรือเราให้บรรดา เพื่อนพ้องน้องพี่ญาติสนิทมิตรสหายต่างๆเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีของเราเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในเรื่องของคนละครึ่งได้ สาระสำคัญคือคุณจะได้สิทธิ์ในเรื่องของคนละครึ่งหรือไม่คือคุณต้องลงทะเบียนให้ได้เป็นบุคคลผู้สามารถใช้สิทธิ์ได้ตามที่รัฐเขาเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ซึ่งทราบมาว่าในแต่ละวันก็จะมีการจำกัดในเรื่องของจำนวนคนในการที่จะ สมัคร แล้วก็รวมถึงสิทธิ์บางประการของคนที่สามารถที่จะสมัครได้หรือไม่อันนี้ก็ในเรื่องของเงื่อนไขคุณก็ไปศึกษากัน ซึ่งก็ทราบว่าในแต่ละวันตอนนี้เนี่ยก็มีคนลงทะเบียนใช้สิทธิ์กันเยอะมาก แล้วก็แสดงความยินดีกับบุคคลที่สามารถลงทะเบียนได้เรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่อยู่ระหว่าง ดำเนินการก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สรุปความอะไรที่เป็นสวัสดิการของรัฐ เป็นของสาธารณะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ดังนั้น ถ้ารัฐให้สวัสดิการใดๆ ประชาชนมีสิทธิ์ได้รับ การที่คุณอยู่ในกระบวนการของล้มละลาย คุณก็มีสิทธิ์ได้รับเช่นกัน และถ้าติดขัดปัญหาประการใดเนี่ยทางกรมบังคับคดีเขาก็จะมีวิธีการในการออกระเบียบเงื่อนไขเพื่อที่ใช้เฉพาะการนั้น เช่นก่อนหน้านี้ที่ในเรื่องของการรับเงิน 5,000 บาท หรือว่า 10,000 บาทที่ทางรัฐช่วยมา ซึ่งในช่วงนั้นก็กรมบังคับคดีก็เป็นหน่วยงานที่เนื้อหอมในที่จะต้องตั้งศูนย์เพื่อที่จะรับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นสรุปความก็คือ สิทธิ์คนละครึ่ง คนที่อยู่ในกระบวนการพิทักษ์ทรัพย์หรือล้มละลายใช้ได้ ขอเพียงแค่คุณสมัครเข้ารับสิทธิ์นั้นให้ได้ในเรื่องของการใช้สิทธิ์จะใช้บัญชีคุณหรือบัญชีบุคคลอื่น หรือร้านค้าจะมีอำนวยความสะดวกให้ อันนี้ขึ้นอยู่กับทางปฏิบัติหน้างานนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ และถ้ามีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถจะแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ สอบถามฝนเหมือนเดิมค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็สามารถฝากคำถามไว้ได้เลย ส่วนคำถามใดที่ตอบได้แบบรวดเร็วฝนก็จะตอบให้ หรือบางครั้งฝนก็จะแจ้งนัดเวลาพูดคุยก็ให้โทรมาเวลานั้นๆนะคะ หรือบางรายก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็แจ้งข้อมูลตามที่ฝนขอนะคะ แล้วก็ขออภัยด้วยคือบางครั้งไม่สามารถที่จะตอบได้ภายในวันหรือ 2 วันนั้น เพราะว่าฝนเองก็มีภารกิจ แต่ว่าอย่างไรเสียเนี่ยก็จะพยายามเคลียร์ให้ได้ภายใน 2 ไม่เกิน 3 วันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ช่องของฝนตั้งใจที่ทำมาเพื่อที่จะ เก็บรวบรวมข้อมูลในทางปฏิบัติ แล้วก็ในเรื่องของข้อกฎหมายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆ เพื่อให้ท่านนั้นสามารถที่จะไปดำเนินการได้ด้วยตัวเอง คลิปนี้ฝนอัดในวันที่ 22 ตุลาคม 2568 ดังนั้นถ้าเวลาคลาดเคลื่อนไปยังไงก็ หรือว่าคลิปอื่นๆของฝนที่ท่านได้ฟังนั้นก็ รบกวนช่วยตรวจดูหน่อยนะคะว่าฝนอัดคลิปช่วงเวลาไหน เพราะว่าวันเวลาเปลี่ยนไปข้อกฎหมายเปลี่ยนระเบียบปฏิบัติก็อาจจะเปลี่ยนด้วยสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ก็ถือเป็นการแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะ การแบ่งปันที่ดีสำหรับฝนก็คือการแบ่งปันความรู้ให้มากที่สุด ส่วนนำไปใช้อย่างไรหรือไม่นั้นเนี่ยทุกคนย่อมที่จะรู้ถึงข้อจำกัดและเหตุผลของตัวเองเป็นอย่างดี เลือกในทางที่เหมาะสมไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะคะ เพราะว่าเราแต่ละคนมีข้อจำกัดหรือมีความเหมาะสมที่แตกต่างกัน เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ